เวลาพูดถึงบอนไซ หลายคนคงนึกถึงภาพต้นไม้จิ๋วในกระถางสวยๆ ใช่ไหมครับ แต่รู้ไหมครับว่าเอาเข้าจริงแล้ว เบื้องหลังความงามเล็กๆ นั่นน่ะ มันมีโลกทั้งใบซ่อนอยู่เลยนะ วันนี้เราจะไปสำรวจโลกใบนั้นด้วยกันครับ นี่เลยครับ ประโยคนี้ทรงพลังมาก มาจากงานวิจัยของดร. Caroll Hermann ที่ศึกษาพลังการเยียวยาของบอนไซแบบลงลึกในเชิงวิทยาศาสตร์เลยนะ มันเหมือนเป็นการบอกเราตั้งแต่แรกเลยว่า เฮ้ย ศิลปะแขนงเนี้ย มันเป็นอะไรที่ลึกซึ้งกว่าแค่งานอดิเรกธรรมดาธรรมดาเยอะเลย เอาละครับ ในส่วนแรกนี้ เราจะลองมองข้ามภาพต้นไม้จิ๋วที่เราคุ้นเคยกันไปก่อน เพื่อไปสำรวจกันว่า มันส่งผลกระทบต่อจิตใจคนเราได้น่าทึ่งขนาดไหน คือเรื่องที่เราจะคุยกันวันนี้เนี่ย ไม่ใช่ความเห็นลอยๆ นะครับ แต่มาจากความพยายามทางวิทยาศาสตร์เลย ที่จะถอดรหัสศิลปะโบราณแขนงนี้ทำให้เราได้เห็นมุมมองที่น่าเชื่อถือมากๆ เกี่ยวกับพลังที่ซ่อนอยู่ในบอนไซ ทีนี้แล้วในมุมของคนที่เล่นบอนไซ คนที่ดูแลมันจริงๆ ล่ะ เขารู้สึกยังไงกันแน่ ส่วนนี้ล่ะครับ จะพาเราไปดูผลการศึกษาที่น่าสนใจมากๆ จากประสบการณ์ตรงของพวกเขาเลย เพื่อให้ได้ข้อมูลที่ลึกจริง ๆ นะครับ งานวิจัยชิ้นนี้ไปสำรวจผู้ที่ฝึกฝนบอนไซถึง 253 คนจากทั่วโลกเลยนะ เพื่อทำความเข้าใจพฤติกรรม สุขภาพ หรือแม้กระทั่งมุมมองทางจิตวิญญาณของพวกเขา และผลลัพธ์ที่โดดเด่นที่สุดก็คือ เกือบทุกคนเลยครับ 98.8%ของผู้ฝึกฝนบอนไซ บอกว่าพวกเขาสัมผัสได้ถึงความสงบ แล้วก็ความผ่อนคลายอย่างลึกซึ้งมากๆ เวลาที่ได้ดูแลต้นไม้ของตัวเอง แต่มีจุดที่น่าสนใจมาก คือแม้จะให้ความรู้สึกสงบขนาดนั้น กลับพบว่ามีคนเล่นบอนไซไม่ถึงครึ่งด้วยซ้ำที่ไปเข้าชมรมอย่างเป็นทางการ เรื่องนี้อาจจะกำลังบอกเราว่า เสน่ห์จริง ๆ ของบอนไซอาจไม่ได้อยู่ที่การเข้าสังคม แต่อยู่ที่การได้อยู่กับตัวเองเงียบ ๆ มากกว่า และนี่คือประเด็นสำคัญเลยครับ งานวิจัยชี้ว่า คนที่เล่นบอนไซอาจจะไม่ได้มีสุขภาพร่างกายแข็งแรงกว่าคนทั่วไปนะ แต่สิ่งที่พวกเขาได้รับแบบเต็มๆ เลยก็คือ ความสงบสุขทางใจ ซึ่งมันเป็นประโยชน์ที่เกิดกับจิตใจและจิตวิญญาณโดยตรงเลย คำถามต่อมาก็คือ แล้วทำไมล่ะ ทำไมการดูแลต้นไม้เล็กๆ ถึงส่งผลต่อจิตใจได้ทรงพลังขนาดนั้น ในส่วนนี้เราจะไปเจาะลึกถึงหลักการทางจิตวิทยาที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้กันครับ มันมีแนวคิดที่เรียกว่า นิเวศจิตวิทยาครับ ที่บอกว่าลึกๆ แล้วเนี่ย มนุษย์เราโหยหาการเชื่อมต่อกับธรรมชาติมาโดยตลอด การดูแลบอนไซก็เลยเหมือนกับการได้เติมเต็มความต้องการพื้นฐานนี้ทำให้เรารู้สึกเป็นส่วนหนึ่งของโลกที่ใหญ่กว่าตัวเรา แล้วลองนึกภาพตามนะครับว่าต้นบอนไซเนี่ยเป็นเหมือนผืนผ้าใบสำหรับจิตใจของเรา มันเป็นพื้นที่ตรงกลาง ระหว่างโลกแห่งความจริง กับจินตนาการ ที่เราสามารถถ่ายทอดความรู้สึกข้างในออกมาให้เป็นรูปธรรมที่จับต้องได้ คำถามนี้ล่ะครับ ที่จะพาเราไปสู่หัวใจของปรัชญาและความงามในศิลปะบอนไซเลย คำตอบมันอยู่ในปรัชญาของญี่ปุ่นที่เรียกว่าวะบิซาบิครับ มันคือการมองเห็นความงามในความไม่สมบูรณ์แบบ การยอมรับร่องรอย ข้อบกพร่องต่างๆ ไม่ใช่แค่ในต้นไม้เท่านั้นนะคะ แต่ยังหมายถึงในตัวของเราเองด้วย เอาล่ะ พอเราเข้าใจแนวคิดแล้ว ลองกลับมาดูกันครับว่า ในการลงมือดูแลต้นบอนไซจริงๆ เนี่ย ธรรมชาติมันกลายมาเป็นกระจกสะท้อนตัวตนของเราได้ยังไง ตามแนวคิดเรื่องเงาของนักจิตวิทยาชื่อดังคาร์ล ยุงนะครับ เขาบอกว่าเรามักจะฉายภาพด้านที่เราไม่ค่อยยอมรับในตัวเองเนี่ย ลงไปบนต้นไม้โดยไม่รู้ตัวเลย การตัดแต่งกิ่งก้านมันเลยไม่ใช่แค่การดูแลต้นไม้ แต่อาจจะเป็นการที่เรากำลังจัดการกับความขัดแย้งในใจของเราเองอยู่ก็ได้ ลองฟังคำพูดจากผู้ฝึกฝนคนนี้ดูสิครับ มันสะท้อนแนวคิดนี้ได้ทรงพลังมากจริง ๆ จะเห็นเลยว่าต้นไม้ได้กลายเป็นตัวแทนของความสัมพันธ์ที่ซับซ้อน และการตกแต่งต้นไม้ก็คือกระบวนการทำความเข้าใจตัวเองดีๆ นี่เอง ความเงียบเลยกลายเป็นสิ่งสำคัญมากครับ ไม่ใช่แค่ความเงียบจากเสียงภายนอกนะ แต่มันคือการเปิดพื้นที่ให้เราเกิดสมาธิ ได้สื่อสารกับต้นไม้ และที่สำคัญคือได้สื่อสารกับตัวเองอย่างแท้จริง หลักการพวกนี้เลยไม่ใช่แค่เทคนิคการจัดแต่งต้นไม้แล้วล่ะครับ แต่มันเป็นเหมือนปรัชญาการใช้ชีวิตเลยนะ คือต้องมีรากฐานที่มั่นคง มีลำต้นที่เป็นเอกลักษณ์ของตัวเอง และสุดท้ายก็ต้องรู้จักแผ่กิ่งก้านเพื่อสร้างประโยชน์ให้คนอื่น ทั้งหมดที่ว่ามาเนี่ยทำให้เราเห็นภาพชัดขึ้นเรื่อยๆครับว่าบอนไซไม่ใช่แค่ต้นไม้ แต่เป็นเหมือนอุปมาอุปไมยที่มีชีวิต ที่สะท้อนการเติบโตและความเข้มแข็งจากข้างในของเรา มีเรื่องราวของโกชิน ที่เป็นตัวอย่างที่งดงามมากเรื่องหนึ่งครับ ปรมาจารย์จอห์นนากะได้สร้างป่าบอนไซแห่งนี้ขึ้นมา โดยให้ต้นไม้แต่ละต้นเป็นตัวแทนของหลานๆทั้ง 11 คนของเขา มันคือการถักทอเรื่องราวของครอบครัว เข้ากับชีวิตของธรรมชาตินั่นเอง คำพูดนี้ผมว่ามันสรุปหัวใจของเรื่องราวทั้งหมดได้ดีที่สุดเลยครับ ว่าท้ายที่สุดแล้ว สภาพของต้นไม้ มันก็คือภาพสะท้อนจิตวิญญาณและตัวตนของคนดูแลนั่นเอง งั้นสรุปสิ่งที่เราได้เรียนรู้จากการเดินทางครั้งนี้กันนะครับ คือบอนไซเนี่ยเป็นมากกว่างานอดิเรก แต่มันคือการบำบัดที่ช่วยเชื่อมเราเข้ากับธรรมชาติ สร้างพื้นที่ปลอดภัยให้เราได้สำรวจโลกข้างใน และสุดท้ายต้นไม้ก็กลายเป็นกระจกที่สะท้อนการเติบโตและความเข้มแข็งของเราเอง เรื่องราวของบอนไซชวนให้เรากลับมามองงานอดิเรก หรือสิ่งที่เรารักดูนะครับ บางทีในความหลงใหลธรรมดาธรรมดาเหล่านั้น อาจจะมีโลกที่ซ่อนอยู่ เป็นโลกทั้งใบที่รอให้เราได้เข้าไปสำรวจอยู่ก็เป็นได้นะครับ